ละครเวทีเป็นศิลปะที่อยู่ระหว่างความจริงและสิ่งลวง เพราะแม้ว่าเรื่องราวจะเป็นเรื่องที่สมมุติขึ้นมา แต่สำหรับตัวละครในละครเวทีแล้ว ชะตากรรมของพวกเขานั้นเป็นความจริง และปัญหาก็คือ ตกลงแล้วเจ้ากับเราเป็นผู้ชม หรือเป็นตัวละครในละครเรื่องนั้นกันแน่ ไม่มีใครที่จะรู้ได้เลย ถึงยังไง ก็ไม่มีสิ่งใดที่หลอกง่ายไปกว่าประสาทสัมผัสแล้ว สิ่งเดียวที่เรารู้แน่ชัดคือคำพยากรณ์นั้นเป็นจริง เพราะว่าในละครนี้คำพยากรณ์คือส่วนหนึ่งของชะตากรรมของตัวละคร เจ้าไม่เชื่อเราเหรอ เจ้ายังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเราไม่ได้พูดอะไรเลย ทั้งหมดเป็นแค่เสียงที่บันทึกอยู่ในหัวของเจ้าเท่านั้น ตอนนี้เจ้าคงรู้แล้วสินะ ว่าคำพยากรณ์กลายเป็นจริงแล้ว ทุกอย่างสูญหายไปกับน้ำท่วมใหญ่ และมีเพียงเจ้าที่ยังอยู่กับเรา เพราะงั้นถึงแม้โชคชะตาจะชอบเล่นตลกกับเจ้า แต่ก็มีเพียงโชคชะตาเท่านั้นที่ไม่เคยหลอกลวง เว้นเสียแต่ว่า เจ้าจะหลอกโชคชะตา ได้ซะก่อน